สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องของพระเครื่องเสรีวัตถุมงคลทั่วไทยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 9 กันแล้วนะครับก็มีพระเครื่องสวยๆมาแบ่งปันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ250ส่งฟรีนะครับทุกรายการนะครับพี่ๆช่องทางของเรานะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับพี่ๆนะจัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้250ทุกรายการนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันเข้ามาเยอะๆนะวันนี้มีมาให้รับชมนะครับผม30รายการนะครับชอบองค์ไหนรายการไหนถูกใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ฮะช่องทางการติดต่อของผมนะทั้งเบอร์โทรและไลน์นะครับสามารถแอดได้เลย 0649419941 อย่าลืมกดแชร์นะครับนี่ฮะ ก็สำหรับวันนี้นะ30รายการนะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มเปิดนะครับเริ่มเปิดรายการที่1กันเลยนะครับพี่นะก็250ทุกองค์นะครับพี่ๆมาสำหรับรายการที่1ก็จะเป็น ขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆ นี่ครับสำหรับด้านหลังก็จะมีพระนะครับที่ฝังนะฮะอุดอยู่ด้านหลังนะครับแบบนี้นะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะครับและรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่1นะครับพี่ๆนี่ฮะ อย่าลืมนะครับ EP นี้นะฮะ250จัดส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่2นะครับเป็นพระปิดตานะครับกนกข้างนะ นี่ครับ เป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมลองส่องไฟให้ดูส่องให้ดูใกล้ๆนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นกนกข้างของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นรายการที่2นะพี่ๆนี่ครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับแล้วก็อยู่ใน เลี่ยมอยู่ในกรอบแบบนี้ด้วยนะครับสวยงามนะต่อไปครับรายการที่3กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่3นะครับจะเป็นทางด้านของพระนางพญาครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นพระนางพญา พิมพ์อกนูนใหญ่นะครับอกนูนใหญ่นะนี่ครับรายการที่3ครับ นี่ฮะเดี๋ยว ผมลองปรับกล้องนิดนึงนะครับพี่ๆนี่ฮะก็กล้องยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ได้แล้วนะครับ นี่ฮะก็สวยงามเหมือนกันนะครับรายการที่3นะและรายการต่อไปนะครับพี่ๆรายการที่4นี่ครับหยิบขึ้นมาเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับของหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะ เดี๋ยวนะก็หยิบนี้ก่อน นี่ครับผมขยับนิดนึงนะครับพี่นะไฟ ไม่พอนี่ครับ นี่เป็นรายการที่4นะครับสำหรับรายการนี้นะปิดตาหลวงพ่อแก้วก็เป็นเนื้อผงคุกลักแล้วก็นี่ฮะด้านหลังเป็นหลังแบบด้วยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปกันเลยรายการที่5ครับ รายการที่5เป็นทางด้านของเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่น2น่าจะเป็นพ่อกลั่นรุ่น2นะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับจะเป็นรายการที่5นะครับรายการนี้นะนี่ฮะก็ลองดูที่เราชอบนะครับและรายการต่อไปครับรายการที่6ครับพี่ๆมา เป็นพระเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับนี่ฮะ เรียกได้ว่าสวยงามเหมือนกันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนี่ฮะ เก่าและสวยดีนะพี่ๆนี่ครับรายการที่6รายการต่อไปครับรายการที่7ครับ หลวงพ่อเงินครับพี่ๆรายการนี้ก็หลวงพ่อเงินพิมพ์เป็นพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะนี่ครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับเก่าๆนะตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมวัดบางคลานเลยนะครับ รายการที่7ครับต่อไปครับรายการที่8เป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆวัดปากน้ำนะครับปากน้ำภาษีเจริญนะครับกรุงเทพนะพี่ๆนะรายการนี้จะเป็นรายการที่8นะครับก็มีเคลือบด้วยนะครับมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่9นะครับ มาครับอันนี้จะเป็น สิงห์นะครับสิงห์งาแกะนะพี่ๆนะหลวงพ่อเดิมนะครับก็ราคาแบ่งปันสุดๆนะครับสำหรับรายการนี้นะนี่ครับแต่ก็ตัวไม่ใหญ่มากนะ นี่ครับถ้าวางบนฝ่ามือหนึ่งตัวประมาณนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยเขาเป็นสิงห์นะ นี่ฮะแกะจากงานะครับแล้วก็เป็นของหลวงพ่อเดิมด้วยราคาแบ่งปันกันสุดๆไปเลยนะครับสำหรับรายการที่9และรายการต่อไปครับรายการที่10นะครับนี่คือ พระพุทธชินราชนะครับชินราชอินโดจีนนะ เป็นหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะครับและเนี่ยฮะรายการที่10ก็มีโค้ดต่อโค้ด2ตัวด้วยนะครับสำหรับรายการนี้นะนี่ฮะ ลองรับชมพิจารณาดูนะครับพี่นะชอบองค์ไหนรายการไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับต่อไปครับรายการที่11ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ฮะ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเปียกทองนะสวยๆเลยนะครับรายการที่11ครับ เนี่ยฮะ เหรียญสวยๆนะครับวันนี้มี30รายการนะชอบองค์ไหนรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูได้ตลอดเลยนะครับมารายการต่อไปครับรายการที่12ครับเป็นพระปิดตานะครับรายการนี้เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ฮะหลวงพ่อแก้ว ขออภัยไม่ใช่หลวงพ่อแก้วเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่ๆนี่ครับ ขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับบางรายการอาจจะพูดผิดไปนะขออภัยจริงๆนะครับเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับรายการที่12นี้นะครับและรายการต่อไปครับรายการที่13ครับ เราจะมาอยู่กับพระรอดนะครับเป็น พระรอด กลุ่มมหาวันนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะเก่าและสวยดีนะครับรายการที่13ต่อไปครับรายการที่14ครับก็ จะเป็นพระเหรียญนะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่14นะ นี่ครับก็จะเป็นหลังยันปี17นะครับรายการนี้เนื้อเปียกทองสวยๆนะครับต่อไปครับรายการที่15นะครับ มา30รายการสวยๆทั้งนั้น250บาทนะครับรวมส่งทุกรายการจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดนะครับก็จะเป็นเหรียญสีทองทองแบบนี้นะมีกล่องแบบนี้เลยใส่มาแบบนี้นะรายการนี้รายการที่15ครับพี่ๆ นี่ครับเรียกได้ว่าสวยสดงดงามเช่นเดียวกันเป็นเหรียญเปียกทองนะครับแบบนี้นะรายการที่15ครับ นี่ฮะสวยงามนะครับผมรายการต่อไปครับรายการที่16นะครับ มาฮะสำหรับรายการที่16เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อไพร่ นะครับหล่อโบราณของหลวงพ่อไพร่วัดกำแพงนั่นเองนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่16นะพี่ๆนะรายการต่อไปครับรายการที่17กันเลยนะครับเป็นพระปิดตา นะครับปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็เข้ามาแล้วนะพี่ๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันนี่คือจัมโบ้รุ่นที่2นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ250บาททุกรายการนะครับจัดส่งให้ฟรีนะพี่ๆนะ ต่อไปนะครับพี่ๆมารายการต่อไปรายการที่18นะครับรายการที่18นี่เลยครับ หลวงพ่อเดิมนะครับแล้วเนี้ยจะเป็นแกะพระปิดตาของหลวงพ่อเดิมด้วยแล้วก็ได้ทั้งรูปหล่อเลยนะครับโอ้โห250แล้วดูด้านหลังนี่มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนะนี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่18ครับรายการต่อไปครับรายการที่19โอ้โหนี่ฮะ พระผงสุพรรณครับพี่ๆโอ้โหอยู่ในตลับอย่างสวยนะครับพี่ๆนะ มา รายการนี้รายการที่19ครับและรายการต่อไปครับรายการที่20กันเลยนะครับรายการที่20ผม จะเปิดเป็นพระหินจุ้ยเจียนะครับรายการนี้ก็อยู่ในตลับอย่างสวยนะครับ รายการนี้รายการที่20นะนี่ครับก็เรียกได้ว่าสวยสดงดงามเช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับ21นะครับพี่ๆมาผมเป็นกะลาเป็นของพระปิดตานะครับพี่นะด้านในนะครับและเนี่ยก็คือกะลานะครับก็น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะครับพี่ๆนะ นี่ใบอย่างใหญ่นี่ครับแบบนี้นะครับโอ้โห250 บาทจัดส่งให้ฟรีกันเลยทุกรายการนะครับต่อไปครับ22นะครับนี่เป็นตะกรุด เก่าๆน่าจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ นี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันหลวงพ่อเงินหรือหลวงพ่อโพก็ลองดูนะครับพี่ๆเดี๋ยวขนาดความยาวรายการนี้นะครับพี่นั้นน่าจะประมาณ4นิ้วหรือเปล่านะครับพี่ๆอ่ะ3นิ้วไม่ถึง4นะ3นิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆนี่ฮะก็เป็นรายการที่22นะครับต่อไปครับ23กันเลยนะครับเป็น พระเนื้อชินเป็นเหมือนพระล่วงอะไรสักอย่างนะครับอัดอยู่ในกรอบไม้นะเป็นรายการที่23นะครับและรายการต่อไปครับรายการที่24นี่ได้มาคู่กันแบบนี้นะครับ นี่ฮะรายการที่24นะนี่ฮะเป็นพระเนื้อชินนะอยู่ในกรอบไม้และรายการต่อไปครับรายการที่25นี่ฮะ อันนี้จะเป็นพระประภามณฑลหรือว่าพิมพ์รัศมีของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะ นี่ครับรายการที่25กันเลยนะครับเรียกได้ว่าสวยงามนะครับรายการต่อไปครับรายการที่26ครับพี่ๆมา นี่ครับมีแค่30รายการใน EP นี้นะฮะนี่ครับผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญได้ถึง2องค์นะครับราคาเพียง250 บาทนะพี่นะสนใจลองทักทายกันมาดูนะครับ รายการที่26นะ รายการต่อไปครับ27ครับพี่ๆมารายการที่27ก็วันนี้นะครับมาแบ่งปันราคาเบาๆนี่คือหยกนะครับหยกแกะสลักนะด้านหลังมีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะ นี่ครับสวยงามนะครับรายการที่27และรายการต่อไปครับ28อันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับแล้วก็มีการ ฝังตะกรุด นะครับก็จะเป็นตะกรุดทองคำแท้นะทั้ง3ดอกเลยนี่ฮะสามารถเช็คร้านทองได้เลยขึ้นเปอร์เซ็นต์ทอง 96.5 แน่นอนนะครับพี่ๆนี่ฮะ ราคานี้ราคาเบาๆนะครับใครไวใครได้นะให้สิทธิ์คนที่พร้อมปิดพร้อมรับก่อนเลยนะครับถือว่าราคาเบาสุดๆนะครับตะกรุดทองคำ3ดอกนะรายการที่28ครับต่อไปครับ29ครับพี่ๆมาอันนี้มาพร้อมใบประกาศเลยนะครับนี่คือเหรียญของเหรียญจอบหลวงพ่อไพร นะครับนี่ฮะรุ่นล้างป่าช้า2478วัดกำแพงนะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับมาพร้อมใบแบบนี้นะครับ250เท่านั้นนะครับนี่ฮะโอ้โหราคาเบาๆนะรายการนี้รายการที่29ครับและรายการสุดท้ายของ EP นี้นี่ครับพี่ๆอย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะมีมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับและราคานะครับบอกเลยว่าเบาๆแน่นอนนะครับดูแบบนี้นะครับทุกองค์นะครับ 250และนี่คือเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นหนึ่ง นะครับเนื้อโลหะผสมวัดพะเนียงแตกนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อทารุ่นแรกมาพร้อมใบกันเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เป็นรายการที่30นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพียง30รายการเท่านั้นใครชื่นชอบสนใจโทรหรือทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับฝากช่องพระเครื่องเสรีวัตถุมงคลทั่วไทยไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับและช่องทางการติดต่อใครที่สนใจเช่าบูชาราคาแบ่งปันเบอร์โทร 0649419941 อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ